โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาเว้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไปเลย ไปเลย ตอนนี้ทีมงานกำลังยกเสาขึ้นต้นสุดท้าย คันแรกออกไปแล้ว ถือว่ารอด แต่คันเนี้ยรอดไม่รอดไม่รู้ แต่เท่าที่รู้เมื่อวานอะไม่มีเหลือ งานเนี้ยหน้ายางอะหมดไปเป็นนิ้วแน่ บางคนก็ว่า เอ้ย ทำไมยางเพิ่งเปลี่ยนมาเอง ทำไมหมดซะแล้ว วิ่งบนถนนลาดยางอะไม่พรือนะ วิ่งเป็น 10 10 วัน เป็น 100 วันก็ไม่เป็นไร เป็น 100 โล เป็น 1,000 โลก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าว่ากว่าจะได้ขึ้นบนถนนลาดยางอะ กว่าจะได้ออกจากที่ตรงนี้อะ ยางอะยังไงก็ต้องหมดแน่ เป็นเซนอะ รับรอง เพราะว่ามันคุ้ยไง ไง ไม่พอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า วันนี้ทุกเสา 14 14 วะ 14 ธรรมดา กี่ต้น นี่ หก เก้า 10 ต้นวันนี้ โอ้ย วันนี้เอาเยอะเว้ยวันนี้ วันนี้เอา 10 ต้นเลยเหรอ ต้นนี้รู้สึกว่าน้ำหนักอยู่ประมาณ 1,800 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คร่าวๆ นะ ประมาณนั้นอะ 1,800 ถ้า 1,800 ตีเป็นคร่าวๆ ก็ราวๆ ถ้าตีเป็น 2 ตัน มันจะอยู่ถ้าเก้าต้นอยู่ประมาณ 17 ตัน แต่นี่ 10 ต้น เอาออกประมาณ เอาออกคร่าวๆ น่าจะราวๆ นั้น ทั้งหมดเนี่ยราวๆ นั้นอยู่ประมาณ ราวๆ ประมาณ 18 ตัน คร่าวๆ นะ ต้องเป๊ะขนาดนั้น เพราะว่าผมไม่แน่ใจ แต่ที่รู้ว่านั่นคือตันกว่า เอายกวางก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาไม้รองล่าง แล้วก็จะไปจับรูชั่ง อ๋อ ขยับมาแล้ว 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 ได้ไหม ไม่ได้ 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 นิดเดียว นิดเดียว นิดนึง นิดนึง ถ้าน้ำหนักไม่เท่ากันนะ เวลายกอะ คนจับหัวอะ มันจะหนัก ต้องใช้แรง แต่ถ้าว่าจับระหว่างกึ่งกลางพอดีอะ เวลายกเราแค่ประคองไว้เฉยๆ เพราะว่าเสาเก่ามันจะยากนิดนึงเวลาจับนั้น คือไม่เหมือนเสาใหม่ๆ เสาใหม่ๆ อะ คือเราจะรู้เลยว่าอยู่ประมาณไหน ประมาณไหน ประมาณไหน ถ้าเสาเก่าๆ อะ เราต้องกะ บางทีหน้าเสากับข้างเสาอะ มันจะดูจะไม่เหมือนกัน โอเค ได้ สวย ทีเนี้ยเราก็แค่ไปประคองหัวเสาไว้เฉยๆ เอาไปนะ เออ นิดเดียว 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 ลงมาอีกนิดนึง โอเค ได้ โอ้ย ระวัง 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 ตัวนี้ขึ้นเลยหรือว่าหมุน น่าจะต้องหมุน ถ้าว่าไม่หมุนเวลาจับไอ้สลิงแต่เดี๋ยวที่ว่าสลิงเอาไว้รัดเสาอ่ะ มันจะจับยาก เพราะว่าโคนมันจะใหญ่ ปลายอ่ะมันจะเล็ก สรุปว่าต้องหมุน โอเค สรุปว่าต้องหมุน เพราะว่าถ้าเป็นเสา 12 นั้นหมุนได้ แต่ถ้าว่า 14 12 ยี่ เครนมันจะตัดก่อนไง ถ้าเราหมุนมาด้านหน้ารถมันก็จะโดนหัว แต่ถ้าว่าเราหมุนไปฝั่งนู้น มันก็จะโดนเครน เวลาหมุนอ่ะจะเอาโคนมาหารถ เพราะว่าถ้าเราเอาปลายมาหารถ ปลายจะยาวกว่าโคน ก็เลยเราต้องเอาโคนมาหารถ เนี่ย เครนสั้นกับเครนยาว ไอ้เครนยาวอ่ะ ไถไปไกลขนาดไหนก็ได้ เวียนไปทางไหนก็ได้ แต่เครนสั้นน่ะ มันเป็นแบบนี้แหละ เวลาจะหมุนลำบากนิดนึง ถ้าเป็นของผมมันจะติดตัวนู้นอะ ติดตัวที่ว่าเป็นขาตั้งเครนอ่ะ มันจะติด ทีเนี้ยคนจับมันสูงไง ฝั่งนี้ติดต้นไม้อยู่ เอ๊ะ กว่าจะได้ต้นนี้ ติดต้นไม้เพียบเลย หมุนต้นเดียว เท่ากับว่ายกเสาขึ้นมาบนรถสามต้นเลย ไปแล้ว ลองดู แต่เดี๋ยว ใครจะอยู่ ใครจะไป รอดไม่รอด ว่าจะได้พึ่งพระเอกไหม ดูทรงแล้ว น่าจะไม่ต้องพึ่ง เพราะว่าล้อหน้ายังอยู่บนถนน แต่ยังอยู่บนดินที่ดีอยู่ แต่ไม่แน่อ่ะ แต่เทียบเป็นรถเปล่า แต่นี่เป็นรถหนัก ไม่แน่อ่ะ ดูจากตรงนี้ เป็นดินดี แต่สักโค้งออกตรงนี้แต่เดี๋ยว ไม่แน่ ไว้ใจไม่ได้เหมือนกัน ช่วงหน้าฝนแบบเนี้ย แล้วมันจะซุบมันก็ซุบไป เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะซุบหรือไม่ซุบ แต่ดูท่าทางแล้ว น่าจะรอดนะ คิดว่านะ ทีมงานกำลังรัดสลิงผูกเสาอยู่ เพื่อที่จะไม่ให้กันหล่นไง เวลาเราออกตัวเลี้ยวโค้งเลี้ยวอะไรนั้น มันจะไม่ไปไหน ตัวนี้ไม่ธรรมดา รถคุณปู่ แต่คนน่ะ ฮ่า ไม่ธรรมดาคนเนี้ย คนแรงกว่ารถ หรือว่ารถแรงกว่าคนไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ย ดูท่าทางแล้ว น่าจะพอๆ กันอยู่ แต่ดูวี่แววของพวกหกล้อนี่แรงกว่ารถอ่ะ แล้วอีกอย่าง ท้ายสุดอะ ต้องใส่ผ้าสีแดงด้วย เพื่อความปลอดภัยคนหลังมานั้น เขาจะได้เห็นว่าโคลนเรานั้นอยู่ประมาณไหนประมาณไหน แต่ถ้าว่าเราไม่ใส่อะ ที่เคยเจอมานั้น เขาเห็นแต่ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนู้น ตรงที่เนี้ย เขาไม่เห็นว่าตัวนี้ไง ไม่เห็นโคลนตัวเนี้ย เสียบลงไปนี่ ถ้าเป็นรถกระบะนี่เต็มๆ เลยอะ ถ้าพูดถึง เข้าหน้าพวงมาลัยเลยแหละ เนี่ยคือปลอดภัยไว้ก่อน ก็เลยเอาไอ้ผ้าผูกด้านท้ายให้รถ ไปแล้ว ไปแล้ว ดูทรงดิ เหลือไม่เหลือ แรงจะเหลือไม่เหลือ CP 180 อยู่ดีตัวคันเก่า รุ่นเนี้ยผ่านมาไม่รู้กี่เจ้าแล้ว เตรียมตัว ใส่เกียร์พิเศษเลย โอ้ย สบาย ออกตัวสบาย ไว้ใจไม่ได้เหมือนกัน ไปแล้ว สายด่วน ไม่รอใคร ออกท้ายเพื่อน ปลอดภัย ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องพึ่งโจรด้วยวันนี้ สบายๆ